คือผู้ EQ ในฉลาดทางอารมณ์พุทธเจ้าสอนในฉลาดทางอารมณ์ แต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ถ้ายึดมั่นถือมั่นอารมณ์ แกต้องแบ่งไปพวกใดพวกหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับตัวพวกเราเองอ่ะ พอไม่เลือกปั๊บเราก็จะกระเด็นไปแล้วก็ไป พิจารณาดีๆนั่นแหละธรรมะทั้งนั้นเป็นธรรมะทั้งนั้นใครจะมีปัญญาดูถูกก็ไม่ได้นะ เรื่องทางธรรมนี่ถ้าพลิกปั๊บพลิกนั่นเลยมันจะไปเลย จะเป็นเลยจะมาบอกว่าตัวเองโง่จะไปเชื่อมันว่าเราบอกว่าโง่เอาวิชาบอกว่าเราโง่อย่างเงี้ยแล้วเราไปเชื่อมันว่ามันโง่อย่างเงี้ยพอมันบอกว่าเราโง่เราไม่เชื่อมันไม่ต้องมาพูดดีเลย ไม่ต้องมาบอกเลยว่าโง่ไม่โง่เอาตัวอวิชชาตัวใหญ่ หนักเข้าก็เนี่ยไม่เชื่อมันหนักเข้าก็เบื่อมันสลัดหลุดจากมันก็บรรลุธรรมแล้ว สรุปจากเหตุใหญ่เลยเหตุไอ้ตัวที่รู้ดีนะ ว่าเป็นอย่างนั้นว่าเป็นอย่างนี้แค่นั้นเอง
ขออุบายในการเข้าฌานได้ไหมครับ
เข้าฌานเนี่ยง่ายมากเลย ระงับนิวรณ์ก็นั่นแหละอย่าไปเชื่ออะไรต่างๆมันก็มีนิวรณ์ห้าแหละนิวรณ์ห้านี่ไม่ต้องมาบอกเป็นข้อๆเพียงทำให้อารมณ์เป็นหนึ่งแค่นั้น ถ้ามันไม่เป็นหนึ่งก็ เดินไปอะไรก่อนรอให้มันเป็นหนึ่งถ้าเป็นหนึ่งก็แสดงว่าได้แล้ว ไม่ใช่ว่าจะให้มันได้ตลอดมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นสภาพธรรมที่ไม่เที่ยง ถ้าเราจะคิดให้มันไปเที่ยงอยากได้มันถึงไม่ได้ไง แต่มันได้เมื่อไหร่เราบอกแล้วได้แล้วละมันเป็นอย่างนี้เราจำทางมันได้ ว่ามันเอานิวรณ์ออกยังไง แต่ถ้าเราไปนั่งเราจะเอาให้ได้จะนั่นให้ได้ที่จริงแล้วเนี่ย สมาธิหรือฌานเนี่ย มันมีตั้งแต่อุปจาระแล้วไปอคณิกะอุปจาระไปอัปปนาซึ่งเริ่มจากฌานที่1 2 3 4ไปเอารูปฌานเนี่ย คือระยะที่เดินอยู่ก็เป็นได้เป็นอุปจาระเป็น เนี่ยเป็นต้นๆกันไปก่อนแล้วพอดีมันจะลงเราก็ค่อยลง ไม่ใช่มันสั่งได้ตลอดแต่นี่ถ้ามันเราเก่งๆขึ้นว่าสี การเข้าดีขึ้นเราค่อยพัฒนาขึ้นไปแต่ถ้ามาถึงแล้วตั้งใจจะให้เป็นนะก็ไอ้ความอยากมันขวางมันเป็นนิวรณ์ตัวอยาก มันเข้าไม่ได้ ได้ก็ได้วะไม่ได้ก็ไม่ได้ เราก็ทำแล้วเรื่อยๆค่อยๆนะเข้าเราเรียนรู้เหมือนคนมีความชำนาญขึ้น ท่านี้มันจึงจะแน่นหนามั่นคงแต่ว่ามันโง่ตรงที่ พอเข้าไปแล้วมันเป็นหนึ่งมันไม่เป็นวิปัสสนามันจะไปติดความสุขทีนี้พอออกมาวิปัสสนามาเจอความปรุงแต่งมาเจอนิวรณ์เข้าหนีเข้าตะพุทธ ไปคุยกับใครนั่นก็เบื่อก็จะหนีเข้าตะพุทธตรงนี้ข้อเสีย ของฌาน มันก็เลยกลายเป็นหินทับหญ้า ต้องให้เห็นนะตรงนี้ด้วยแต่นี่พอคนฟังตรงนี้ก็งั้นทั้งนั้นจะไม่เอาละ สมาธิถ้าไม่เอาสมาธิอย่างเดียวก็ต้องไปปรับยาไอ้ปรับอินทรีย์ให้มันเสมอกันก็คือมีสมาธิญาณเขาเรียกสมาธิญาณสมาธิญาณก็จะเห็นความเป็นจริง ทีนี้ก็กำหนดอยู่เนืองๆสู้ไม่ไหวก็ต้องหาที่สงบบ้าง มีการกำหนดบ้างมันจะเป็นฌานหรือไม่เป็นฌานแล้วก็ ให้มันเป็นได้ สถานที่ที่เขาปฏิบัติเราเข้าไปเราก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไง ไม่ใช่ไปแล้วต้องการให้มันเป็นฌาน ให้รู้ลักษณะของการเข้าถึงว่าอันนี้มันไม่เป็นอย่างนี้มันจะไม่ใช่อยากได้เข้าใจไหม รู้ว่ามันไม่ได้คือไม่ได้ให้มันรู้ตามความเป็นจริงอ่ะถ้ามันเป็นคือเป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราไม่ทอนร้อนใจก็ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะจำทางได้มันจะเข้าไปได้สะดวกแต่นี้มันเล่นไปตั้งนะ นั่งเท่านั้นเท่านี้นี่ต้องให้เป็นให้ได้จะให้เป็นให้ได้จะเป็นให้ได้เรียบร้อยหมดมันคือตัวนิวรณ์มันกั้นไว้ คราวนี้อาจได้ไม่ได้ก็ทำเรื่อยทำอยู่เรื่อยทีนี้มันจำทางได้หัวสีมันก็เลยได้ จะเข้าฌานเมื่อไหร่เข้าได้